สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้อยหน่าใน Rag to Riches อีกเช่นเดิมค่ะ รอบนี้มานะคะ ร้านอาจจะหน้าตาแปลกไปจากเดิม เพราะว่าทางเรานะคะก็ได้ให้น้อยหน่าเนี่ยวาดรูปขายแล้วก็เปิดร้านเก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งก็ทำให้น้อยหน่านะคะ สามารถเพิ่มโต๊ะกินหม่าล่าฮอตพอตของเราได้ค่ะแล้วเราก็เก็บเกี่ยวทิวลิปนะคะ เอามาปลูกเพิ่มเลยจะได้มีผลผลิตเพิ่มเติมนะคะ มีรายได้หลายช่องทาง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะเธอ โจรปล้นบ้าน ทำไงวะเนี่ย ลืม เออโทรแจ้งสถานีตำรวจเร็ว เออหยุดกรีดค่ะคุณน้อง หยุดหยุดกรีดก่อนค่ะ หยุดหยุดแตกตื่นค่ะ ตั้งสติ คุณตำรวจคะ ตอนนี้คือมีโจรขึ้นบ้านค่ะ รีบๆมา โอ้โห ฮะ เอ้ายังไม่ทันวางสายเลยคุณตำรวจมาละ จับมันค่ะคุณตำรวจมันกำลังย่องเบาเลย มันยังไม่ได้ขโมยของอะไรโอ้มันขโมยไปแล้วโอ้เอาคุณตำรวจก็คืออยากจะนั่งกินชาบูหรืออะไร คือมันขโมยโซฟาดิฉันไปค่ะ เออสู้ๆเขานะคะ คุณตำรวจ อย่าปล่อยให้มันหลุดออกไปได้ โอ้โห ต่อยต่อยอะไรกันวะนะทุกคน มองผ่านแต่รู้ควันคือ อุมาก โอ้ my god กู้คืนวัตถุแล้วรายการต่อไปถูกส่งคืนไปยังช่องเก็บของ รวบมันไปเลยค่ะคุณตำรวจอย่าให้มันไปก่อคดีที่บ้านใครเขาอีกนะคะ เราได้เก้าอี้โซฟานั่งกินข้าวของลูกค้ากลับมาแล้วค่ะยายโจร ซึ่งวัชพืชนะคะเริ่มกัดกินผลผลิตของเราละ เราต้องให้น้อยหน่าไปกำจัดมันค่ะ ว่าแต่น้อยหน่าเดี๋ยวเก็บตังค์สร้างห้องน้ำที่แบบเริ่มจริงจังได้เนี่ยเดี๋ยวจะอาบน้ำแปลงโฉมให้สักนิดนึงนะคะ จะได้เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการจาก part ที่แล้วนะคะที่มินได้เปิดร้านไปเนี่ยมินเปิดทั้งหมดหนึ่งครั้งถ้วนนะคะ ทุกคนแล้วก็ <laughs> ได้ขึ้นมาเป็นสองดาวค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดร้านทิ้งไว้ได้เลย นี่คุณลูกค้าก็คือเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้อยหน่าก็คือรู้สึกวิตกรู้สึกตึงเครียดค่ะ ก็ยังไม่สามารถวาดรูปอะไรได้นะทุกคนแล้วก็ให้ชีน้องเขาแบบโอเคอยู่เฉยๆไปก่อนนะคะแต่น้องยังสามารถที่จะรดน้ำพืชผลได้อยู่ค่ะทุกคนเราก็ให้น้องรดน้ำไปเลย แล้วก็แอบเห็นว่ามันเริ่มแบบเริ่มออกดอกออกผลละ นี่คือใครอะทำไมถึงปิดหน้าปิดตาได้น่ากลัว เอ้ยมีหนุ่มหล่อออร่าพุ่งมากินฮอตพอตที่ร้านของเราค่ะทุกคนมันก็จะต้องทำความรู้จักกับเขาสักหน่อยนะคะ ซึ่งน้อยหน่าเนี่ยสภาพชีและสภาพฮี เขาเหม็นเน่าตัวเราปะวะเนี่ย คือไม่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องปรับลุคให้น้อยหน่าแบบจริงจังแล้วในเมื่อเจอแบบหนุ่มในฝันของนางแล้วเนอะลืมบอกชื่อพ่อหนุ่มคนนี้นะคะเขาชื่อโรบิน เฮ้ยตอนนี้น้องกลับมาวาดรูปได้แล้วทุกคน คิดว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินไปอีกสักแบบ ไม่รู้ว่า สามพัน เนี่ยจะพอซื้อบันไดอะไรอย่างงี้เพื่อขึ้นชั้นสองได้ไหมนะคะ เพราะว่าโซนบ้านของเราเราอาจจะแบบว่าอยู่ชั้นสองเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องนอนหลับพักผ่อนกันไปก่อนเลยค่ะ มีรูปที่น้องต้องวาดให้เสร็จต่อด้วยอีกหนึ่งรูปนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วพอตั้งฝักบัวอาบน้ำแบบนี้คือคุณลูกค้าก็คือมายืนอาบน้ำบริเวณหัวเตียงเราได้เลยแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราเปิดร้านมา ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ ชื่อเสียงธุรกิจวันนี้เนี่ยบวก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วก็กำไรสุทธิได้ สอ พันสี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน และตอนนี้น้องก็ตื่นแล้วค่ะ ก็เลยให้น้องมาทำความสะอาดร้านก่อนเลย จากการที่น้องนะคะขาดความสนุกก็เลยให้น้องนั่งร้องเพลงคนเดียวแบบนี้ไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันสามารถเพิ่มค่าความสนุกได้อยู่แล้วจ้ะ แล้วก็ออกมาสั่งอาหารกินสักนิดหนึ่งก่อนที่เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดร้านและให้น้องไปวาดรูปอีกครั้งค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในระหว่างที่น้องกำลังอาบน้ำอยู่คุณโรบินเขาโทรมา
น้อยหน่า ฉันต้องท้าทายตัวเอง งานใหม่อาจเป็นทางออกคุณคิดยังไง
ใช่ ฉันคิดว่าคุณควรลองอาชีพใหม่นะ โอเค เราจะให้น้อยหน่าตอบไปแบบนี้นะคะ แบบเชิงบวกสุดๆ อะไรอ่ะ ชามแบล็คเบอร์รี่ <gasps> ทุกคน เรามีพืชผลผลิตใหม่แล้วค่ะ โอ้โห ขายได้สามแบล็คเบอร์รี่เท่านั้นแหละ แบล็คเบอร์รี่ธรรมดา โอเค เหมือนว่าจะหมดละ ทีนี้เดี๋ยวเรา เราปลูกในนี้ไม่ได้ อุ้ย เดี๋ยวต้นไม้ฉันแห้ง กลับมารดน้ำก่อน เออ เฮ้ย เราขายได้หมดแล้วนี่ทุกคน สุดยอดการขายคือพันสี่เลยเหรอ แล้วเราขายทั้งหมดเลย มาน้อยหน่ามา อืม อืม จาก สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปเป็น สองพันแปดร้อย และ สองพันเก้าร้อย สามพัน สามพันหนึ่ง สามพันสองร้อย สามพัน โอ้โห สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย สี่พัน เฮ้ย ไม่กอดเลยป้าทุกคน ทำไอ้นี่กันดีกว่า ชั้นสอง เดี๋ยวนะ ขอย้ายห้องน้ำตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ ขึ้นไปข้างบนแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ขอวางเป็นแบบฐานอย่างนี้ก่อนเลยละกันเนาะลบหลังคาตรงนี้ทิ้งไปก่อนเลยนะคะทุกคน แล้วก็เออเราจะทำบ้านเนี่ยให้มันยาวออกมาแบบนี้ แล้วลองใช้เป็นหลังคาอันนี้ดูนะคะ อ่ะ เราทำเป็นฟิลอะไรอย่างนี้ ขออนุญาตกลับทางบันไดนิดนึงค่ะทุกคนหันไปทางนี้เลยเนอะ แล้วก็เอ่อตรงนี้เราน่าจะต้องแบบกั้นปิดไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกั้นด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ ทุบตรงนี้ทิ้งไหมแล้วก็กั้นบริเวณนี้นะคะ ด้วยรั้วแบบนี้ไปเลย เออ จะได้เป็นโซนเหมือนแบบข้างนอกนิดนึงเนอะ แต่จริงๆแล้วคืออยากจะแบบว่า เออ อาหันบันไดออกแบบนี้อ่ะทุกคนได้ปะวะ ปูออกมาแบบนี้ อ่า ประมาณนี้ก่อน อ่ะ ยืดไป คืออยากจะให้ตรงนี้เนี่ยมันแบบเป็นห้องทึบด้วยไงทุกคน layout เมื่อกี้คือมันไม่ค่อยไม่ค่อย work นะคะ นี่เรายืดอันนี้ออกมา อันนี้เราก็ยืดออกมาอีก โอเค โอเค ฝั่งนี้เราจะเอาไว้ทำเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นห้องน้ำ ทีนี้เนี่ยอาจจะต้องมีแบบโซนด้านล่างด้วยอีกนิดนึง แต่ตอนนี้คือตังไม่มีละทุกคน เดี๋ยวเราย้ายฝักบัวเนี่ยนะคะ ขึ้นไปไว้ข้างบนก่อน แล้วก็น่าจะต้องทำหลังคาให้น้องนางเขาด้วยนี่เราแปะหลังคาไปเลย แล้วก็คือมีปัญหากับการทำหลังคาแบบนี้ที่อยากจะให้มันมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ทำออกมาคือเป็นหลังคาวัดตลอดเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราทำเป็นหลังคาแบบจั่วปกติแบบนี้แล้วกันเนาะ ประตูชั้นสองนะคะ เราใช้เป็นประตูเลื่อนๆแบบอ่ะความญี่ปุ่นอย่างนี้ละกันเนาะ ต้องเอาอันนี้ขยับมาตรงนี้โหพอดีช่องเลย แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องทำห้องน้ำของคุณลูกค้าด้วยแต่เอาไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราเอาแบบบ้านของเราก่อนละกันเนาะ เฮ้ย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 แอบเห็นมิสเตอร์โรบินเขามาตรงนี้ โอเคแวะมาทักทายพูดคุยเพิ่มความสัมพันธ์กันสักนิดนึงละกันในเมื่อเขามาถึงหน้าบ้านเราแล้วอะตอนนี้นะคะก็ได้ให้น้อยหน่าเนี่ยเปิดร้านไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนแต่ว่าน้องเนี่ยขาดความสนุกเนอะก็เลยให้มาตกปลาค่ะซึ่งการเปิดร้านของเราเนี่ยเราจะเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนอะเป็น feel หม่าล่าฮอตพอตยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เฮ้ยแล้วในระหว่างที่น้อยหน่ากำลังตกปลาคือคุณมิสเตอร์โรบินเขามาอยู่ข้างๆค่ะทุกคนแล้วเขาตกได้ลูกบาศก์ดูดินี่มันเนื้อคู่ชัดๆแกจะต้องแบบรีบไปแปลงโฉมแล้วนะแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกันค่ะเพราะว่าน้อยหน่าง่วงนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องกลับไปนอนก่อนค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะแต้มร้านของเราเนี่ยเราได้มาสองแต้มเนอะทุกคนเดี๋ยวเรามาเพิ่มให้ติปอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้เอ่อเรื่องราวธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจเหรอเออเราอันนี้คืออะไรกำลังเป็นไวรัลซิมฟลูเอนเซอร์ได้มาเยี่ยมกิจการขนาดเล็กของน้อยหน่าและสร้างกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากในขณะที่ธุรกิจเปิดทำการน้อยหน่าจะเห็นความพึงพอใจของลูกค้าเพิ่มขึ้นการลงทุนเพิ่มเติมในสิทธิพิเศษนี้จะสร้างกระแสฮือฮามากยิ่งขึ้นโอเคเราเลือกอันนี้แหละหลังจากที่เปิดร้านนะคะมานานกว่า สิบหก ชั่วโมงเนี่ยผลผลิตของเราก็ออกดอกออกผลแล้วค่ะซึ่งนอกจากการเปิดร้านและการขายผลผลิตเนี่ยมินก็ได้ให้น้อยหน่านะคะวาดรูปเพิ่มเติมไปด้วยจนในตอนนี้คุณโรบินก็โทรมาหาค่ะ
จำงานที่เราพูดถึงได้ไหม จัดการเอง
คืออะไรวะแปลว่าอะไรทุกคนแปลหน่อย ตอนนี้เรามีเงินกลับมาเป็น สี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม แล้วค่ะซึ่งมาเลยเดี๋ยวเราจะย้ายนะคะเตียงเนี่ยขึ้นไปไว้ที่ชั้นสองเลยค่ะนี่ตรงนี้เลยเอาไว้ตรงกลางห้องแบบนี้ทำห้องน้ำก่อนดีกว่าเนอะจะได้เป็นการแบบอาบน้ำแปลงโฉมทำความสะอาดตัวเองให้แบบดีเยี่ยมไปเลยค่ะนี่เราติดหน้าต่างไว้ให้น้องเขาสักแบบสองบานด้วยนะคะเดี๋ยวเราใช้เป็นคิดห้องน้ำอันใหม่เลยดีกว่าเฮ้ยจริงๆเราติดไฟแบบนี้ไว้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะทุกคนแบบนี้นะคะแล้วไหนดูซิเขามีอะไรใหม่บ้างนี่มีไอ้เจ้าแบบฉากกั้นอันนี้นะคะเฮ้ยดีอยู่นะได้อยู่นะหนึ่งร้อยหกสิบห้าใช่ปะเราทำเป็น feel แบบอ่าเอียงเอียงมีความเหมือนเฮ้ยเปิดได้อะไร feel นี้ไปละกันเนอะโอ้โหเรารับแสงดีด้วยนะคะส้วมเดี๋ยวเราตั้งไว้สักมุมนี้แหละทุกคนแล้วก็จริงๆสีก็เป็นโทนโทนนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะแต่ไฟเนี่ยเราเอามาติดตรงบริเวณอ่างล้างมือซึ่งอ่างล้างมือเราเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะนี่อ่างล้างมือก็คือมีเป็นอันนี้เลยค่ะแล้วก็เขาจะมีแบบชั้นวางอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคนอ๋อชั้นวางเราติดไว้ที่ใดได้บ้างวะเนี่ยติดไว้ข้างๆกับอ่างตรงนี้หรอหรือว่าเราจะติดแบบเป็นชั้นยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ติดเป็นกระจกของเขาไปเลยนะคะนี่เฮ้ยแล้วมีความแบบผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวนี่อ่าวางไปเลยค่ะนอกจากจะมีคิดใหม่ที่จึ้งๆแบบนี้แล้ว The Sims สี่ ลดราคาเอาใจสายเล่นซิมลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Expansion Pack ลดสูงสุดเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท Game Pack ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สาม มร้อยสี่สิบเก้า บาท stuff pack ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท และแพ็คคิดไม่ได้เข้าร่วมรายการลดราคาในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องเล็กๆของมินนะคะ ก็สามารถใส่ promo code Mintsher ได้ในขั้นตอนการชำระเงินค่ะ ขอบคุณแรงสนับสนุนที่มีให้กันมาโดยตลอดนะคะทุกคน แล้วก็วางผ้าเช็ดตัวนะคะ ทุกคนเราใช้แบบที่มันมีสีสันขึ้นมาหน่อยเนอะแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแปรงทำความสะอาดส้วมอะไรแบบนี้แล้วก็เอาตั้งไว้ข้างใต้ตรงนี้เลยนะคะอ่ายาสีฟงยาสีฟันอะไรพวกนี้แล้วเอามาตั้งไว้ตรงนี้เนอะแล้วก็เขาก็จะมีเป็นแบบวอลเปเปอร์อะไรอย่างงี้มาให้เราด้วยแล้วก็มีพื้นด้วยนะคะทุกคนคือเข้าเซตกันแบบนี้เลยโอเค ทีนี้ก็คือขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยให้มันมีความแบบอ่ะขาวๆตัดกันสักนิดนึงนะคะมันออกแบบสีส้มสีทองอะไรอย่างงี้เยอะแล้วพื้นข้างนอกตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็พื้นด้านในนะคะก็ใช้อันนี้ไปเลยละกันเนอะแล้วก็ในห้องนอนด้วยนะคะทาสีซึ่งลองใช้ของญี่ปุ่นดูก่อนละกันใช้เป็นแบบอะไร feel นี้เนอะนี่เอ้ยได้อยู่นะแล้วข้างล่างก็เป็น feel แบบอิฐๆนะคะหลังคงหลังคาต้องเอามาให้ครบค่ะโอเค ได้เวลาอาบน้ำอาบท่าให้ยายน้อยหน่าละค่ะไปอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราแบบล้างความสกปรกออกก่อนเลยค่ะแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยเอาออกก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างเน่ามากขนอะไรแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราปิดแบบปิดการใช้ไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งโกนเรื่อยๆอะไรแบบนี้เออนี่ไปเอาออกไปทารองพื้นสักหน่อยต่อผมยาวและย้อมสีผมอีกสักนิดทาอายแชโดว์และปัดขนตาปัดแก้มแบบละมุนละมุนทาสีปากเรื่อยๆเรื่อยๆอมชมพูให้ดูมีความเป็นธรรมชาติใส่คอนแทคสีน้ำตาลเพิ่มไฟอีเวนต์อีกสักหน่อยแล้วก็ไฮไลท์ดังนะคะ shading จมูกอีกนิดนึงเป็นอันเสร็จค่ะและอันนี้ก็เป็นลุคชุดลำลองของน้องค่ะมีความดอกไม้สดชื่นสดชื่นหน่อยชุดเป็นทางการชุดเล่นกีฬาชุดนอนชุดไปปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนและชุดหน้าหนาวค่ะแปลงโฉมให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเปิดร้านกันต่อดีกว่าค่ะคิดว่าตอนนี้นะคะกิจการเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจ้างพนักงานกันดีกว่าเราจะจ้างแค่ให้เขามาแบบช่วยแบบทำความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยแล้วก็เป็นมิตรกับลูกค้าค่ะโอเคเอาเป็นสองทักให้นางก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าไปตอนนี้ร้านของเราก็ดูแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยแล้วหม่าล่าฮอตพอตของเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้นะคะกำไรได้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะยังไงเราก็ต้องเปิดต่อเนื่องเลยเพราะว่าเราเปิดร้านเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอ้ยไอ้มิสเตอร์โรบินเขามาอีกแล้วให้ตายดูโรบินเออรับกุญแจบ้านพักอ๋อสามารถมาเที่ยวบ้านเราได้ตลอดเวลา นี่เธอสามารถมาหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะโอเคหลังจากนี้น่าจะเห็นคุณแบบมิสเตอร์โรบินมาบ่อยๆนะคะและในที่สุดนะคะหลอดชมพูเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ตามจีบฮีมาเป็นเวลายาวนานมากโอเคตอนนี้ก็ปล่อยให้ฮีได้กลับบ้านไปก่อนค่ะเราเอารูปอันนี้ออกมาตั้งขายก่อนน้อยหน่าชีวาดไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนก็คือจะบอกว่าร้านของเราเนี่ยคือไม่มีไฟเลยสักกระดวงเดียวนี่เราเป็นความญี่ปุ่นใช่ไหมเราติดไฟดวงนี้ไว้ดีกว่าเออนี่ติดไว้ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยแล้วกันแล้วก็บนโต๊ะนะคะก็ตั้งเป็นไฟแบบอย่างนี้ไปเลยเนาะแต่ว่าโต๊ะนี้เหมือนว่าจะตั้งไม่ได้เพราะว่ามันเล็กเกินเดี๋ยวนะเราน่าจะต้องแบบย่อไซส์น้องนะคะทุกคนแล้วก็วางไว้สักมุมนี้โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเป็นโคมไฟอันนี้นะคะไว้สองด้านตรงนี้ตรงหน้าร้านเราเลยจากนั้นนะคะเดี๋ยวจะเริ่มกั้นโซนนี้ละให้มันเป็นแบบโซนบ้านสักนิดนึงนะคะเอาแบบกั้นตรงนี้ใช่ไหมทุกคนกั้นมาถึงอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเว้นเข้าไปละกันเนาะนี่นี่เราจะกั้นปิดไว้แบบนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็เป็น feel แบบระเบียงงงๆอะไร feel นั้นแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะติดเป็นระแนงไม้ไว้เลยเออทุกคนนี่มันก็จะเป็น feel แบบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ต้องเอาพวกที่ขายรูปของเราเนี่ยออกมาเนาะตั้งไว้สักแบบตรงนี้ก่อนละกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มแบบโต๊ะด้านในด้วยเนาะอึชโอเคเดี๋ยวนะฝั่งนี้เราต้องกั้นด้วยนี่ว่าใช่ไหม นี่กั้นไปเลยค่ะทาสีด้านในตรงนี้ด้วยเนอะแล้วก็ต้องติดไฟด้วยใช่ไหมไฟเดี๋ยวเราใช้เป็นของญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำแนวแบบญี่ปุ่นจ๋าอะไรขนาดนั้นเนอะย่อไซส์สักนิดนึงค่ะแล้วก็ติดไว้ตรงกลางแบบนี้เลยโอเคตอนนี้ก็ให้น้องนะคะวาดรูปขายไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เปิดร้านควบคู่ไปด้วยนะคะทุกคนมีเงินกลับมาเป็น สองพันห้าร้อย แล้วค่ะเดี๋ยวเราเก็บตังค์ยาวๆเลยแล้วกันเนอะเราค่อยตกแต่งร้านทีเดียวเลยค่ะว่าแต่โรบินเขาคือมากินที่ร้านเราทุกวี่ทุกวันเลยค่ะทุกคนแล้วก็อยู่ยาวมากพูดยังไม่ทันขาดคำชีน้อยหน่าก็มานั่งข้างๆกันเลยค่ะพอแปลงโฉมให้น้องเนี่ยก็ดูแบบเหมาะแก่การเป็นคู่สร้างคู่สมมากๆซึ่งพอทั้งคู่ได้เจอได้พูดคุยกันบ่อยๆนะคะก็เลยทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจมาออกเดทกันค่ะ และในที่สุดทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกันและตกลงเป็นแฟนกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้การออกเดทของทั้งคู่ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยให้น้อยหน่ากลับบ้านมาก่อนค่ะ ซึ่งน้องค่อนข้างที่จะหิวค่ะ ก็เลยมาต้มหม่าล่าฮอตพอตกินก่อน และเราก็จะไม่ปล่อยให้เวลามันเสียเปล่าค่ะ เราจะมาเปิดร้านกันเลย เดี๋ยวขอตกแต่งภายในร้านนิดนึงนะคะ ทุกคน เราจะทำเป็นตู้แบบนี้เนอะ แล้วก็ ตั้งรถเข็นอะไรแบบนี้เนอะเอาไว้ตรงบริเวณแถวๆโต๊ะที่ลูกค้านั่งกินค่ะเราจะได้แบบเอาพวกแบบวัตถุดิบในการกินชาบูต่างๆนะคะมาใส่ที่รถเข็นแบบนี้เพิ่มความสมจริงไปเลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มนะทุกคนเราเอาน้ำจิ้มเออเราเอาน้ำจิ้มไว้ด้านบนแบบนี้แล้วกันเออแล้วอันนี้คืออะไรเต้าหู้แม้โอเคเต้าหู้ก็วางไว้บนโต๊ะนะคะแล้วก็มีความแบบเป็นเนื้อเป็นอะไรแบบนี้เนอะเราก็ตั้งไว้ให้แบบทุกโต๊ะเลยนะคะนี่อ่ะตั้งไว้แบบนี้บนโต๊ะก็คือดูแบบดูมีสีสันดูเป็นฮอตพอตขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ สามพันห้าร้อย เนอะทุกคนเดี๋ยวนะเรา ย้ายโต๊ะอันนี้มาใช่ไหมแล้วเราขยายอันนี้ออกมาเลยแล้วกันค่ะอันนี้เราก็ตั้งตั้งไว้เป็น feel นี้เนอะซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะต้องทำเป็นห้องน้ำนะคะให้คุณลูกค้าด้วยเดี๋ยวเราทำเป็นห้องน้ำไว้ตรงแถวๆนี้แหละเป็น feel แบบห้องน้ำเล็กๆก็พอเนอะอันนี้เราติดไว้แบบอ่าอย่างนี้ไปเลยใส่ประตูห้องน้ำไปเลยค่ะนี่เข้าได้ทั้งชายและหญิงส้วมข้างล่างเนี่ยเราก็ทำเป็น feel แบบธรรมดาธรรมดาพอนี่ใช้ไฟอันนี้อันเดิมเลยค่ะทุกคนนางให้แสงที่แบบดีมากแล้วก็อ่างล้างมือนะคะก็ใช้เป็นของคิดใหม่ไปเลยอันนี้แต่เราจะใช้เป็นแบบสีขาวๆบ้างละกันเนาะโอ้โหต้นไม้คือทะลุเข้ามาข้างในโอเคทาส่งทาสีข้างในให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ต้องมีกระจกให้คุณลูกค้าด้วยเนอะเผื่อแบบมาเดทกับผู้ชายอะไรแบบนี้แล้วเอออยากจะเติมลิปเติมหน้าเติมผมอะไรอย่างงี้นิดนึงก็จัดไปเลยค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะไฟอันนี้ลอยมากแล้วเราก็ติดเป็นไฟห้าสิบนะคะเอาไว้ในนี้สักดวงหนึ่งด้วยจากนั้นก็หน้าต่างนะคะอย่าให้ขาดนี่ติดไปเลยสองบานแบบนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นความครัวนะคะเล็กๆเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นเคาน์เตอร์ของญี่ปุ่นเลยซึ่งจะบอกว่าไม่มีตังค์ <laughs> ซื้อตู้เย็นกันทุกคนเราต้องใช้เป็นตู้เย็นอันจิ๋วๆแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ตอนนี้นะคะเหลือเงินอยู่สองร้อยสามสิบทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นตู้หนังสืออันนี้ละกันเล็กๆเพื่อที่เดี๋ยวเราจะให้หน่อยหน่านะคะฝึก skill การทำอาหารไปด้วยเลยว่าแล้วก็ให้น้องเขามาอ่านหนังสือทำอาหารเลยค่ะโดยที่ <laughs> น้องก็คือมานั่งโต๊ะเดียวกับลูกค้าไปแล้วจ้ะโอเคแล้วตอนนี้นะคะก็มีเงินกลับมาเป็น สองพัน เนอะทุกคนมินก็ซื้อเป็นเตาให้น้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็น cookbook นะคะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมาทำของหวานขายด้วยนี่เลย cookbook อันนี้นะคะตั้งไว้ในบ้านเลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเหมือนว่าการทำขนมจะเป็นอุปสรรคกับน้องเพราะว่ามันเหมือนมันจะทำไม่ได้ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเอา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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอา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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยในร้านคือเกิดอะไรขึ้นกันเต็มไปหมดคนคนนั้นเหมือนมีท่าทีประหลาดทุกคนดูสิเขาจะกินหัวลูกค้าของเราไหมแล้วยายน้อยหน่าก็คือสลบไปแล้วค่ะซึ่งบินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมการทำอาหารถึงแบบเป็นงงๆนะคะทุกคนไม่ว่าจะทำในเกมหรือว่าเป็นสมุดมอดนะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เราให้น้องขึ้นมานอนพักก่อนเลยนะคะแล้วร้านก็ปิดไป พร้อมๆกับการที่น้องไปนอนเลยค่ะ วันนี้เราได้กำไรมา สี่พันสี่สิบเจ็ด นะคะ ในเมื่อตอนนี้น้องทำอาหารไม่ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เราก็เลยมาตกแต่งบ้านให้น้องดีกว่าค่ะ นี่ใช้เป็นกำแพงอันนี้ไปเลย แล้วก็คิดว่าเตียงจริงๆใช้อันนี้มันก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าลายมันค่อนข้างที่จะแบบไม่เข้าเนอะ เราลบทิ้งไปเลย เตียงอันเก่าของน้องนะคะ พลังงาน แปด ซึ่ง สามพันสองร้อย เลยอะ แล้วก็มี สองพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้โอเค งั้นเราเอากลับมาแล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบสิ้นเปลืองจนเกินไป เราเอาหัวเตียงเข้าไปชิดแบบนี้ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่นะ น้องไม่ทะลุออกมานะคะ นี่แล้วเขาก็จะมีความแบบกำแพงหลอกอะไรอย่างนี้เนอะ เราก็เอามาแบบติดไว้เลยค่ะทุกคนด้านบนหัวนอนเนาะ แล้วก็จะใช้หน้าต่างบานนี้นะคะ ซึ่งน้องเขาเป็นมอดทุกคนหายากมากๆที่ <laughs> เราจะใช้แบบเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นมอดค่ะนี่ เราติดหน้าต่างไว้เนอะแบบนี้น่ารักดี มิ้นเห็นว่ามันน่ารักนะคะ ก็เลยอ่ะก็ได้โหลดมาก็ได้ feel นั้น จะมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะ ก่อนอื่นเลยการตกแต่งบ้านคือจะต้องมีต้นไม้ แล้วก็อยากจะตั้งโคมไฟอันนี้ไว้ด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนน้องมีความแบบน่ารักมากนี่ น่ารักจริง แล้วก็จะวางกรอบรูปอันนี้นะคะปลาคาร์ฟไว้เป็นความแบบอ่ามีความญี่ปุ่นนิดนึง เอาต้นไม้อันนี้เนี่ยย่อไซส์ทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นมาวางไว้ตรงบนแบบหัวเตียงเลย โอเค พอได้อยู่นะห้องนอนแต่ว่าหน้าต่างนะคะ ขอเอามาไว้สักประมาณนี้ อยากได้ม่านแบบนี้แต่ในเกมคือมีความค่อนข้างแบบขัดใจนิดนึง ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบไปโหลดมอดมาเราใช้เป็นสีประมาณนี้ละกันเนาะ วางเป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้ไว้เลยแล้วกัน แล้วก็มีกระจกให้น้อยหน่าด้วยสักบานหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้เป็นกระจกบานนี้ดีกว่า โอเค แต่ว่าใช้เป็นสีเทาๆเงินๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในห้องนี้เนี่ยมินคิดว่าน่าจะเป็นแบบห้องนั่งเล่นเล็กๆได้อยู่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวแล้วเนาะ ตรงนี้จะออกไปข้างนอกได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้เป็นประตูบานนี้แหละกัน รักประตูบานนี้มากจริงๆค่ะ เรายอมใช้เลยราคาสองร้อยก็ยอมค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> เงินหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็แอบอยากจะซื้อต้นไม้อันนี้อะทุกคน แต่ว่าเงินคือไปหมดแล้วจ้า เราเอาแท่นขายของของเราอันนี้ขายทิ้งเออ แล้วลองดูนะคะว่าต้นไผ่อันนี้เนี่ยมันสามารถวางตกแต่งไว้ที่ใดได้บ้าง เอ้ยจริงๆวางไว้ตรงนี้ก็ได้อยู่นะทุกคน เพิ่มความเป็นส่วนตัวนิดนึง อ๋อ ก็ ก็ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ เฮ้ยนี่ไง แล้วเอามาตกแต่งไว้แบบตรงกลางร้านแบบนี้ก็สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยแบบหาเงินเพิ่มเนอะ แล้วก็ลากน้องเขามาอีกสักนิดนึง ซึ่งเจ้าโต๊ะอันนี้เราเอาเข้ามาไว้มุมนี้ไปเลย เออ แบบนี้เลยทุกคนเลิศมาก ส่วนจริงๆตรงนี้เนี่ยมินตั้งใจไว้ว่ามินจะเอาไว้ใส่แบบพวกของตกแต่งอะไรแบบนี้แหละทุกคน แต่ว่าก็แอบอยากจะมีของหวานอะไรอย่างนี้ด้วย แต่มินก็งงมากว่าทำไมเราถึงให้ ชีน้อยหน่าเนี่ยทำอาหารไม่ได้นะคะ แล้วการเอาเตียงเข้าไปแบบนี้คือหัวนางเข้าเข้าไปเข้าไปบุ๋มอยู่ในกำแพงค่ะ เอาเป็นว่า part นี้นะคะมิ้นขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รับชมกันมาจนจบ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย